ประเทศหมู่เกาะคือประเทศที่ล้อมรอบด้วยน้ำและไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นดินที่เป็นเกาะหลักแต่ได้ครอบคลุมด้วยกันหลายๆเกาะมีบางประเทศเป็นหมู่เกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรซึ่งไม่ได้มีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของไหล่ทวีปและอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่โดยการเกิดขึ้นของเกาะเหล่านี้นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นวันนี้ Abdulthaitube ได้รวบรวมประเทศที่เป็นหมู่เกาะซึ่งตั้งอยู่กลางมหาสมุทรและมีพื้นที่ไม่ถึง หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งในแต่ละประเทศก็จะมีจุดเด่นและความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยสำหรับประเทศที่มีพื้นที่อันน้อยนิดและตั้งอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่ไกลห่างจากแผ่นดินใหญ่แบบนี้จะมีประเทศอะไรบ้างเชิญรับชมได้ใน แปด ประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรไกลแผ่นดินใหญ่ครับ หนึ่ง ประเทศคิริบาส สาธารณรัฐคิริบาสเป็นประเทศหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางเขตร้อนตอนกลางซึ่งอยู่ตรงระหว่างกลางของรัฐควีนแลนด์ของออสเตรเลียกับหมู่เกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกาโดยมีขนาดพื้นที่โดยรวม แปดร้อยสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรและมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนสภาพทางภูมิศาสตร์มีลักษณะเป็นหมู่เกาะที่ล้อมรอบด้วยหมู่เกาะปะการังและแนวหินโสโครกที่มีขนาดกว้างใหญ่ประเทศคิริบาสยังถือว่าเป็นประเทศที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นประเทศแรกในโลกอีกด้วยเนื่องจากประเทศคิริบาสนั้นมีที่ตั้งอยู่บนเส้นแวงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถ้าดูจากมาตรเส้นแบ่งเขตตะวันจึงทำให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก่อนเป็นที่แรกหรือถ้าหากดูจากธงชาติของคิริบาสก็จะเห็นว่าเป็นรูปพระอาทิตย์สีเหลืองที่กำลังโผล่ขึ้นจากทะเล สอง ประเทศตองกา ราชอาณาจักรตองกาเป็นประเทศหมู่เกาะในภูมิภาคโพลินีเซียที่ตั้งอยู่บนมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งอยู่ระหว่างประเทศนิวซีแลนด์กับเกาะฮาวายของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศขนาดเล็กโดยมีพื้นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรและมีประชากรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน คน เกาะที่สำคัญของประเทศตองกาหลายแห่งเกิดจากภูเขาไฟและก็ยังมีส่วนที่เกิดจากปะการังอีกด้วยทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกที่ใกล้เคียงกับบริเวณของหมู่เกาะประเทศตองกาจะมีร่องน้ำลึกที่ลึกเป็นอันดับสองของโลกและลึกที่สุดในซีกโลกใต้ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Tonga Trench หรือร่องลึกก้นมหาสมุทรตองกาโดยมีความลึกที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลร่องลึกแห่งนี้เกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกที่ชนแล้วมุดตัวลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกตองกา สาม ประเทศ Micronesia สหพันธรัฐ Micronesia ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือและอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศปาปัวนิวกินีโดยไม่ติดกับแผ่นดินใหญ่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสอง ตารางกิโลเมตร ประเทศ Micronesia จัดอยู่ในภูมิภาค Micronesia ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันซึ่งประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆหลายร้อยเกาะภายในประเทศ Micronesia นั้นประกอบด้วยหมู่เกาะมากมายที่แตกต่างกันซึ่งเกิดมาจากเกาะที่เป็นภูเขาไฟและเกาะที่เป็นปะการังอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะทางทิศตะวันออกของกลุ่มเกาะแคโรไลน์โดยมีการแบ่งการปกครองออกเป็นสี่รัฐทางด้านประชากรมีจำนวนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน คน Micronesia มักจะต้องพบเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติจากพายุไต้ฝุ่นในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงธันวาคม สี่ ประเทศ Seychelles สาธารณรัฐ Seychelles เป็นประเทศหมู่เกาะที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดียมีขนาดพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรอยู่ห่างจากฝั่งของทวีปแอฟริกาทางตะวันออกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรและตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมาดากัสการ์ประเทศแห่งนี้ประกอบไปด้วยเกาะทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า เกาะด้วยกันและมีจำนวนประชากรราว เก้าหมื่นสองพัน คนเท่านั้นประเทศ Seychelles ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของธรรมชาติที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเกาะที่ผู้คนนิยมมากันก็คือเกาะลาดิกเพราะชายหาดบนเกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลกแห่งหนึ่งและเกาะมาเฮที่ขึ้นชื่อเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และมีความสวยงามของธรรมชาติที่เป็นที่ยอมรับ ห้า ประเทศปาเลา สาธารณรัฐปาเลาเป็นประเทศหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ที่ห่างประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ปาเลาประกอบไปด้วยหมู่เกาะ ยี่สิบหก เกาะและเกาะเล็กๆราว สามร้อย เกาะด้วยกันมีขนาดโดยรวม สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ประเทศปาเลาถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศเกิดใหม่ที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลกโดยมีประชากรอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนในด้านภูมิอากาศจะมีฝนตกชุกและอากาศร้อนตลอดปีแต่ก็ยังทำให้ปาเลานั้นเป็นประเทศเกิดใหม่ที่ได้รับความสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะจุดเด่นเรื่องของการดำน้ำชมหมู่ปะการังสีสดใสที่หมู่เกาะหินหรือ Rock Island ที่ทำให้ปาเลามีชื่อเสียงเรื่องของการดำน้ำแบบสกูบาไดวิ่งหรือการไปชมความลึกลับของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทะเลสาบแมงกะพรุนหรือ Jellyfish Lake ที่ซึ่งจะได้พบเห็นแมงกะพรุนที่มีอยู่เต็มทะเลสาบเป็นจำนวนมาก หก ประเทศมัลดีฟส์ สาธารณรัฐมัลดีฟส์ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ด้านทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียและศรีลังกา เป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะปะการังเป็นจำนวนมาก และเกิดขึ้นมาจากการทับถมของหินปะการัง ซึ่งมีเกาะเล็กๆที่กระจายตัวอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกาะ แต่มีคนอาศัยอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เกาะ โดยมีขนาดพื้นที่รวมประมาณ สามร้อย ตารางกิโลเมตร และมีประชากรราว สี่แสน คน มัลดีฟส์ถือได้ว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในทวีปเอเชีย และยังเป็นประเทศที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลต่ำที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งมีความสูงเพียง สองจุดสาม เมตรจากระดับน้ำทะเล ประเทศมัลดีฟส์ยังคงเป็นสถานที่สำคัญของเอเชียสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเที่ยวเกาะและทะเล เพราะมีชายหาดที่สวยงามและน้ำทะเลที่ใสสะอาด ซึ่งนิยมมาท่องเที่ยวพักผ่อนแบบเกาะส่วนตัวและการดำน้ำชมปะการัง สำหรับด้านการท่องเที่ยวนั้น ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญในด้านเศรษฐกิจของประเทศมัลดีฟส์แห่งนี้ครับ เจ็ด ประเทศหมู่เกาะมาแชล สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชลเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก อยู่ทางทิศเหนือของประเทศคิริบาสและประเทศนาอูรู ประกอบไปด้วย ยี่สิบเก้า หมู่เกาะและ ห้า เกาะเดี่ยว โดยแบ่งเกาะสำคัญเป็นสองกลุ่มก็คือ กลุ่มเกาะราตักที่แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้น และกลุ่มเกาะราลิกที่แปลว่าพระอาทิตย์ตก โดยมีพื้นที่โดยรวมเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร และมีจำนวนประชากรประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน คน หมู่เกาะมาแชลเต็มไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติจำนวนมาก และยังเป็นหมู่เกาะที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยมีความเป็นธรรมชาติสูง เนื่องจากความเจริญทางเทคโนโลยีและวัตถุเข้าถึงยาก แปด ประเทศตูวาลู ประเทศตูวาลูเป็นประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นประเทศอิสระที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลก โดยมีประชากรเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเท่านั้น และยังมีพื้นที่โดยรวมเพียง ยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศออสเตรเลียกับเกาะฮาวาย โดยห่างจากประเทศออสเตรเลียถึง สี่พัน กิโลเมตร ตูวาลูถือว่าเป็นประเทศที่มีการพัฒนาน้อยที่สุด รวมไปถึงการมีทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่อุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ประชากรส่วนใหญ่ต้องประกอบอาชีพเกษตรกร และทำการประมงเพื่อเลี้ยงชีพ จึงทำให้เป็นประเทศที่ยากจน ทำให้ประชากรได้ทำการอพยพออกไปเป็นจำนวนมาก อีกทั้งได้มีผู้เชี่ยวชาญเคยคาดการณ์ไว้ว่าจากสภาวะโลกร้อน ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น จนทำให้เข้าท่วมประเทศเล็กๆแห่งนี้จนหมดซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าประเทศตูวาลูนั้นอาจจะจมหายไปในทะเลในอนาคต